นี้จะมาสาธิตการใช้งาน Biobase รุ่น BKC นะขีด TL 5L นะครับ อันนี้คือหน้าตาของตัว Control Panel นะครับ ก็จะมีปุ่ม Set ปุ่ม RCF นะครับ ปุ่ม Impulse แล้วก็ Enter นะครับ ปุ่ม Start นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็คือปุ่ม Stop นะครับ ปุ่มปรับค่าขึ้นและปุ่มปรับค่าลงนะครับ หน้าจอเป็นชนิดแบบสัมผัสนะครับสามารถสัมผัสได้เป็นทัชสกรีน นะครับโหมดแรกนะครับมี 3 โหมดใหญ่ๆ โหมดแรกคือ speed แล้วก็คือตั้งความเร็วรอบแล้วก็ตั้งเวลานะครับ โหมดที่2นะครับ เลือกชนิดของโรเตอร์ที่จะใช้กับเครื่องด้านในนะครับ เลือกชนิดที่เนี่ยอันนี้คือโรเตอร์นะครับ เลือกชนิดของโรเตอร์ที่จะใช้กับเครื่อง นะครับ ในโหมดที่3นะครับก็จะเลือก อัตราเร่งนะครับ แล้วก็เบรกนะครับ อัตราความเร็วในการที่จะหยุดนะครับ อันนี้เป็นอุณหภูมิ อุณหภูมินี้เอาไว้ดูอย่างเดียวไม่สามารถปรับตั้งค่าอุณหภูมิได้ เอาไว้ดูอุณหภูมิเรียลไทม์ภายใน นะครับทีนี้จะมาลองตั้งค่ากันดูนะครับ ตั้งได้ 2 วิธี 1 นะครับ touch screen เลย กดที่ speed นะครับ กดที่ speed แล้วก็ปรับ ค่าขึ้น ปรับค่าขึ้นแล้วก็ตัวไหนสีแดงครับ ตัวนั้นสามารถปรับค่าได้นะครับ ความเร็วรอบสูงสุดของเครื่องนี้นะครับ ความเร็วรอบสูงสุดของเครื่องนี้อยู่ที่ 4,000 นะครับ ปรับตั้งค่าได้ครั้งละ 50 RPM นะครับต่ำสุดอยู่ที่ 100 นะครับ สามารถกดแช่ ครับกดแช่ได้ นะครับ 100 ต่ำสุด เพิ่มทีละ 50 นะครับ จนไปถึง 4,000 กดแช่ได้ เสร็จแล้วกด เซตอีกครั้งหนึ่งนี้นะครับ แล้วก็สามารถจะตั้งนะครับ ตั้งขึ้นหรือตั้งลงนะครับ ดูตัวเลขนะครับ แล้วก็กดเซตอีกทีหนึ่งจะเป็นชุดของเวลาชุดหน้ากับชุดหลัง นะครับอันนี้ ผมขอตั้งแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วให้เรา enter นะครับ เพื่อให้มันบันทึกค่า นะครับถ้าเราจะตั้งโรเตอร์ ให้กดโรเตอร์นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนก็จะใช้ปุ่มขึ้นหรือลงนะครับ โรเตอร์มีทั้งหมด 10 ขนาดโรเตอร์มีทั้งหมด 10 ขนาด ในโรเตอร์เบอร์ 44 16คูณ15 ml นะครับ เราเดี๋ยวผมจะกดเลื่อนขึ้นลง ถ้าเราไม่รีบ ปรับค่ามันจะถูกเปลี่ยนนะถูกเปลี่ยนเป็นโหมด หน้าพร้อมใช้งานนะครับ ต่ำสุดเบอร์ 20 12คูณ10 ml ผมปรับขึ้น อันนี้ 4 ช่อง 500 ml เบอร์ 42 เบอร์ 44 16 ช่อง 15 ml เบอร์ 45 24 ช่อง 10 ml เบอร์ 46 4 ช่อง 50 ml 4 ช่อง 100 ml 47 นะครับลองสังเกตด้านนี้นะครับ เขาก็จะบอกด้วยว่า แต่ละเบอร์นั้นใช้ขนาดและจำนวนเท่าไหร่นะครับ มีทั้งหมด 10 ขนาดให้เลือกใช้นะครับ อันนี้เป็น option ที่ต้องสั่งมาเพิ่มว่า อยากใช้ขนาดไหนนะครับ ในส่วนของโรเตอร์นะครับ ในส่วนของ speed speed คืออัตราเร่งนะครับ ตัวแรกคืออัตราเร่งเบอร์ 9 เนี่ยคือเร่ง เร่งหมายถึงว่าแป๊บเดียวถึงจุดปลายทางที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ ส่วนเบอร์ 0 ก็คือค่อยๆขึ้น ค่อยๆปั่นขึ้นนะครับ ค่อยๆปั่นขึ้น ตัวเบรกเหมือนกันนะครับ ตัวลูกศรชี้ลง ตัวลูกศรชี้ลงก็คือเบรก เบอร์ 9 ก็คือเบรกเร็วนะครับ เบอร์ 0 ก็คือเบรกช้าๆ ค่อยๆเบรกนะครับ ส่วนหน้าพร้อมใช้งานก็คือเป็นแบบนี้ ถ้าเราจะ ใช้งานเราให้กด start ได้เลยนะครับ กด start นะครับ เครื่องก็จะค่อยๆหมุน อันนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรไว้ใส่แต่จานเปล่าๆเอาไว้นะครับ แล้วก็เมื่อเราสามารถ stop ได้กลางขั้นตอนนะครับ กดให้มีเสียงปุ๊บนะครับ จะสังเกตว่าตัวเลขจะลดลง เมื่อประมาณค้างอยู่ 60 รอบก็จะเขียนว่า run end แล้วก็ open นะครับแล้วเขาก็กลับมาที่ความเร็วของโรเตอร์ตอนนี้ก็คือ 0 นอกจากการใช้ หน้าจอแบบสัมผัสแล้วยังใช้กดปุ่มเซตนะครับ ว่าเลือกตั้งค่า speed โรเตอร์ นะครับ แล้วก็ speed อันนี้ speed เบรกหรือ speed เร่งอัตราเร่งนะครับ อันนี้ speed ของการหมุนก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน จะ touch screen ก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกหรือจะใช้ปุ่มก็ได้ ก็หลังจากที่ตั้งค่านะครับ ทุกๆตัวเสร็จแล้ว อย่าลืมกด enter นะครับ เพื่อให้บันทึกค่าที่เราตั้งเอาไว้ ถ้าเราไม่ได้กด enter ค่าก็จะกลับเป็นค่าของโรงงานนะครับ ค่าจะกลับไปที่โรงงานทุกๆทุกๆโหมดนะครับว่า speed โรเตอร์แล้วก็ speed การเบรกอัตราเร่งก็ต้องกด enter นะครับ หลังจากที่ตั้งค่าหรือตั้งค่าตัวเลขได้ตามต้องการแล้วให้กด enter เพื่อ บันทึกหรือยืนยันการตั้งค่า ในส่วนปุ่มฟังก์ชันการใช้งานด้านบนนะครับ หลังจาก นอกจากตัวเซตแล้วเนี่ยยังมีตัว ค่า RCF นะครับ ค่า RCF ไม่มีอะไรครับ ก็แค่ ถ้าต้องการไม่อยากดูตัวค่า round per minute เราก็จะเปลี่ยนเป็นค่าแรง G นะครับให้กด เดี๋ยวผมจะลอง เซตดูนะ อันนี้ค่า RCF กดซ้ำไปอีกทีหนึ่ง ความเร็วรอบ 300 RPM ก็จะเท่ากับ 20 RCF นะครับ แค่นั้นเองปุ่มตัวนี้ ส่วนปุ่ม Impulse นะครับ Impulse ตัวนี้เป็นปุ่ม ให้มอเตอร์ทำงานชั่วคราวนะครับ ถ้าเราเอามือกดลงไป ครับ กดลงไปมอเตอร์จะทำงานนะครับ กดค้างเอาไว้นะครับ กดค้างเอาไว้มอเตอร์จะทำงาน เมื่อไหร่ที่เราปล่อยมือ นะครับ กระแสไฟก็จะไม่ป้อนใส่มอเตอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงานและค่อยๆ ปรับ speed ลง นะครับ อันนี้คือปุ่ม Impulse ส่วนปุ่ม Enter เอาไว้นะครับยืนยันค่าที่เราตั้งเอาไว้ยืนยันค่าที่เราตั้ง ทุกๆ ครั้งที่ตั้งค่าเสร็จแล้วให้กด Enter เพื่อให้เครื่องนั้นจำค่าที่เราตั้ง